แขกทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงแรงกดดันและความมืดที่ใกล้เข้ามาทุกขณะจิต ทุกคนเริ่มทำการค้นหา ค้นคว้า จนกระทั่งเขาได้พบเบาะแสหนึ่ง คือจดหมาย เหล่าข้อความและคำเตือนมากมาย แต่ไม่นานนักความมืดที่คอยปกคลุมคฤหาสน์แห่งนี้อยู่ก็เริ่มปรากฏตัวขึ้น พ่อบ้านที่พวกเขาเคยไว้ใจเคยเลี้ยงอาหารเขาได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับอาวุธในมือ ชะเง้อปุ๊บคุณเห็นขวานพุ่งมา
เฮ้ย
โอ้โห แต่เจอเอ็ดมันยืนอยู่ข้างหน้าเอ็ดมันจะตากลับไปแล้วแบบ และลุงโทบี้ที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว กลับมาเดินดินไล่ล่าแขกทุกๆคน พอลงมาข้างล่างปุ๊บ
ตึง
คุณเจอคุณโทบี้นั่งอยู่ที่โซฟาครับ
ไอ้
แล้วมันก็ฟาด ตามเข้าไป
ตากอุ้ยกระเด็น